เอ้ย <laughs> แหม
ไม่ได้อันนี้ตอนไปกินเจไงเอามาตั้งหลายปีแล้วหลายขวด ทาแผลอะไรได้หมดอะ นะ
กูไม่รู้เรื่อง เข้าไปนอนแล้ว
หมดนี่วันนี้
ถ้ากินหมดนี่นะพรุ่งนี้เช้ายังไงก็ไม่ลุก
ว่าจะ
มี2-3 โมงเช้าอ่ะ
วันนี้ไม่ต้องคุยกันเลยทั้งหมดเนี่ย
เนื้อสดๆแล้วจิ้มน้ำจิ้ม
อะไรซื้อมาจับฉลากไม่ซื้อมาให้แล้วหน่อย จะได้เลยนะ ไม่รู้จะซื้ออะไรประเด็นอ่ะเข้าเซเว่น
Look at this beautiful star gate. Can't wait to taste this new baby.
นัดเดียว
ลูกเล็ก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  กระตุ้นกันหน่อย
Don't miss out on these essential steps to success.
Hey, Nick, you're gonna miss it.
ของใครอ่ะ
สามคนนั่นแหละของเขาอ่ะ
ไม่เก้า
แล้ว
ของนวลเปล่า
นั้นไปก่อนก็ได้
เปรี้ยวอ่ะ
รับของหน่อย
ไหว
มันหนักนะ
เฮ้ย take photo
Huh? Oh, video, video. I'm taking video.
อ่า
เอาใครถ่ายอ่ะ
เนี่ย
เขาจะไปให้
เอา
โน่นไปกินนู่นเม็ดที่นู่น
เอาก่อนเขาง่ายๆที่หลังก็ได้
อันนี้ต่อเลยถ้าเป็นของนั้นนวลก็ต่อไปเลย
You have to open it.
ใครรับใครต่อไปเลย
เขาสั่งไว้เขาสั่งไว้
13
หาดูนะ
หนูเอามีกรอบเด้อ
โอ้
ของใครเนี่ยเนี่ย
เอาไป
ของใครเนี่ยนะ
อ้าว
ของใครเนี่ย
ให้ใครน้องตีมา ตีมา
ตีต่อเลย
ตีมอบส่งมอบ
มอบก่อนเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปให้หน่อย
ไม่ไหวแล้วมั้งอย่างเงี้ย
โน่นโน่นโน่นกล้องอยู่โน่นโน่น
Oh, video. Okay. Okay. Okay, got it.
จับต่อเลยโหแก้วก็สูงสูง
ลุ้นระทึก
12 12ข้างๆกันเลยมั้งข้างๆกันเลยมั้งน่ะ
โอ้โหสองไหนอ่ะข้างล่างหรือเปล่า
สองที่ไหน
แม่ส่งมอบแม่มาเอาพ่อมาพ่อสีได้ไหมได้
เอามาต้องก่อนลงมาก็ได้
เอามาตะแดงมาเร็วเออ
เดี๋ยวพี่เผื่อจะอยากจะแลกเปลี่ยนกับใครเผื่อจะอยากแลกเปลี่ยนกับใคร
เอาพ่อก็จับต่อ
เพื่อแรกครับเพื่อแรกเพื่อแรกคนหนึ่ง
อยากแลกก็มีอ่ะ
ไม่เป็นไร
อะไรแล้ว
เพราะว่าเขาจะให้น้องเนย
Okay.
เอาแดงจับต่อเนี่ย
พ่อจับ
จับอีกแล้วเหรอ
จับไง
สองใบไง
ใบเดียว
ไม่ได้เบอร์อะไร จะบอกเบอร์8
เบอร์6
เบอร์6หนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ย
โอ้ยของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
ของใครอ่ะ
เบอร์6
ของมาร์คกับของพี่ว่ะ
ของใครอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยของหนู
เอามาส่งเนี่ย
อ้าว
เขาส่งมอบ
เฮ้ยหนูก็
นี่ได้ของดีอ่ะ
ทำไมเขายังไม่ได้เรียกเลย
เอาแล้ว
เอาเลยนะรีบ
ของใหญ่เริ่มออกแล้ว
ไม่จับต่อเลยอ่ะ เฮ้ยไม่รู้แม่หนูจับต่อเลยไงน่ะ
แล้วแต่
เปรี้ยวเว้ยเปรี้ยวเว้ย
ยังไม่ดู
เอาเบอร์นี้จะให้หนูหรือว่าจับให้หนูหรือว่ายังไง
ไม่เอาเอาเอง
เอาเอง เฮ้ยมีเปรี้ยวเว้ย
เบอร์อะไรพี่จูน
เพชรดูดิ
พี่จูน17
โอ้โหเลขใหญ่ด้วย
เลขใหญ่แล้วด้วย
ด้วยเด็กของ
โอ้ยของใครเนี่ย
ของพี่อาร์ต
เอาพี่อาร์ต
มาเร็ว
เร็ว
ขนมร้านที่เลี้ยงมาบ้างเนี่ยนะ
นี่เบอร์4ของน้องเวส
ดีๆนะ
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวไปเบอร์4ไปด้วย
อาร์ตไปจับเลยดิ
เฮ้ยเราก็นึกว่าสอง
เอาพี่อาร์ตมาจับ
เจอเลย
เพชรจับมาแล้วนะ มาจับ โอ้โห
โอ้
ข้าวคุกกี้ไปแล้วนนอดแล้ว
โอ้
เล่นของด้วย
ของแล้ว
เอ้ยของแล้วเด้งขึ้นมาเลยเปล่า
เปิดเลยเปิดดูเลย
โอ้ย
เขาเกียบหรือเปล่าพี่อาร์ต
เบอร์2
ไม่ออก นี่ไงเบอร์2อ่ะ
เฮ้ยมีแดงๆเลย
อันเนี้ยค้างไปแล้ว ค้าง
Eight.
เฮ้ยแฟน
Eight.
เบอร์8เหรอ
แปดเบอร์แปด
โอ้โหแตกกลับบ้านเลยนะ ของใครเนี่ยเนี่ย
ของแม่ส่งเลย
พี่มิมมีกรอบของใครเนี่ย ของใครเนี่ย กี่ร้อยเนี่ย
ใครได้
เพชรได้ กี่ร้อยเนี่ย300ป่ะเนี่ย100เดียว
โอ้โห
โอ้ย
พี่มิมมาจับต่อเลย
อยู่นี่กลับบ้าน
ไปแล้วไม่ออกว่ะ
ลายยาวจังเลยอะ
เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์1
เบอร์1
อะไรจับมาแล้ว
นี่
เอาไว้ให้เขาอะไรจับ
ตุ๋ย
ของใครของป้าตุ๋ยอะ
Three.
ใช่
ตุ๋ย
บ้านเลย
เอาตุ๋ยส่งมอบ
ไม่ไปส่งด้วยวันนี้
ได้ของตุ๋ย
เออเบอร์หนึ่งเลยนะ
เอาจับต่อ
15โอม
15นี่ ของใคร15
หอมอ่ะ
ข้าวหอมมาส่งมอบให้แม่แล้ว
อะไรวะเนี่ยเล็กจังเลยใช่ป่ะ
ส่งมอบจ้า
เอาส่งมอบส่งมอบแล้ว
เฮ้ย
นี่แม่แม่แม่ส่งมอบให้แม่เอาเลยเอาหอมมาจับต่อ
กี่ร้อยเนี่ย500
เบอร์3
ว่ะ
เอา14 14ของใคร
แก้วยายแก้วของ
ไม่แก้วเอาเบอร์3เบอร์3ของใครของพี่จูนพี่จูนพี่จูนส่งมอบ
ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้อ่ะป้าตุ๋ยป้าตุ๋ย
ป้าตุ๋ยได้
ไม่แก้ว
โอ้ย
โอ้
ครึ่งเด้อ
ได้กำไรแล้วเนี่ยซื้อมา196 บาท
เฮ้ยจับเสร็จแล้วแกดูแล้วแกดูด้วยนะใครได้อะไรอ่ะ11
หน่อยจะแก้อีกแล้ว
เดี๋ยวของ
ได้ของใครนะ
ของเนื้อทองอีกใบนี่ของเนื้อทองอีกใบ
ของใครวะ
แปะแปะมาส่งมอบเร็วแปะมาส่งมอบแปะมาส่งมอบ
แลกกันนะ
มาส่งมอบ
ส่งมอบของให้ตา
ของโปรด
อาหารลดความอ้วนเนี่ยเห็นไหม
อาหารลดความอ้วน
ของไม่ต่อ
เออเขาจับต่อ
เองมาจับต่อดิ
ลายคนยาวเกินไป
ของได้อะไรอ่ะของป้าแจ้วอ่ะ
เบอร์อะไร
เบอร์16
ของเนื้อทอง
เนื้อทองเอาไปเนื้อทองได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวของเนื้อทองได้
จับเองได้เอง
เบอร์7
เบอร์7
ไม่ได้
เบอร์7นี่
โอ้ย
เราเนี่ยของใครเนี่ย
ได้ของเพื่อน
ของพี่มาร์ค
เฮ้ยของไอออสของไอออสรับ
พี่ออส
ด้วยโอ้
รับมอบพี่ออส
ของใครเนี่ยใครอ่ะ
ผู้ได้สิ
ทองเนื้อทอง
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้เบอร์5
มันคืออะไรยังไม่รู้มันคืออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยเอา
พี่แป๊ะอยากกินอ่ะ
นี่เบอร์อะไร
เหลือใคร
เบอร์10
มันคืออะไรยังไม่รู้เลย
เออเนี่ยมันน่าจะเป็น
พี่จะเอาอะไร
น้าแดงจับได้
พี่จะเอาอะไรพี่จะเอาอะไร
กล่องม้าออกยัง
สุดท้าย
ยัง
เอายังนะกล่องทองนะ
อันนี้ของใครอ่ะเนี่ยแม่เจออยู่เนี่ย
ของลุงม้ากันนะ
ใครยังไม่ได้จับพ่อหนึ่งไง
จำ พี่มาร์ค
เขาจับได้ตัวเขาเอง
เอาพี่มาร์ค
It's the last one. I'm gonna pick the same one, right?
เฮ้ยนี่ของแม่ของแม่แจ้วออกแล้วเอาแล้ว
อันนี้เบอร์10เบอร์10
อันนี้เบอร์10
เออเนี่ยเบอร์มันอยู่นี่เนี่ยอ่ะ
อันนี้เบอร์10
เออเบอร์10
เบอร์10
เบอร์10นี่ไง 10.
10อันนี้ของใคร
That's my own gift. That's mine. <laughs> Okay, I got it.